แล้วมาคิดได้ไง คิดได้ไงว่าถ้ามาแคะหูแล้วอัลไซเมอร์จะหาย
ก็เหมือนเราจะคันหูอ่ะ
อืมไร้สาระมาก มันไม่เกี่ยวอะแคะหูแล้วจะหายอัลไซเมอร์ คนเป็นอัลไซเมอร์ไงก็เป็นอะ
อืม
กูเตียงเป็นแล้วเราไม่ได้เป็นเราจะไปเดือดร้อนอะไรอะ
อ่ะ
เอานี่ก็เอาเล็บแคะมาแล้วนี่
มันแค่มันก็จะหลุดมาแผ่นนึงด้วยนะ
มันหลุดมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเหลือแต่ครึ่งหนึ่งด้านในอยู่
เออ
อ๋อตอนนี้ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา
หลุดจริงๆเหรอ
เราจะทำเสียงสองนะ สบายดีกันไหมช่วงนี้ที่หายไปอ่ะไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่า ไม่ได้มีลูกค้าที่น่าสนใจพอที่จะอัดคลิปอ่ะ ช่วงหลังๆถ้าไม่น่าสนใจก็ขี้เกียจอัดโอ้ย ด้านในติดที่ขอบแก้วหูเลยนะ ตอนนี้เราจะใช้
เมื่อกี้หลุดไปแผ่นแล้วค่ะ หลุดหลุดมานานแล้วยังเหรอ
เออ ไม่ใช่ มันหลุดออกข้างนอก หมายถึงว่าตอนที่หงีเขี่ยไปแล้วมันหลุด แต่ตอนที่ไงกำลังเขี่ยไงจะเอาซ่อมแล้วหมุนแล้วมันจะเจ็บตรงแก้วหูหน่อยนะ
อืม
ไม่หน่อยอะเยอะเลยอะ เพราะว่ามันมันติดด้านในแน่นมาก อ๋อไม่เจ็บนี่ เอ้าดัน ก็มันหลุดอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดึงเอานะ นี่ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เจ็บนิดนึง เออ นั่นเตอะ ขาดตอนครับท่านผู้ชม ขอใหม่ ขอใหม่ ขอใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าเจ็บใช่ไหม
อืม
ดึงออกจากขอบแก้วหูเลย อ่า ลั่นเลย ได้ยินเสียงไหม
อืม
สนั่นเลยใช่ไหม
ไหนดูอ่ะ
ก็นี่ไง
ไหนดู
เห็นไหม ใหญ่ดีไหม
อืม ใส่กระใส่กระดาษไว้ก่อน
ก็ จะเก็บไปดูที่บ้านเหรอ
อืม
ดูแล้วมันจะหายคันเหรอ
อืม
หมายถึงพอเราดูเสร็จแล้วเรารู้ว่ามันออกมาเราก็จะไม่รู้สึกคันเนี่ยนะ
อืม
เออ เป็นความคิดที่ดีแฮะ ถ้าคิดอย่างนั้นได้ก็หายคันกันหมดอะมั้ง มีอีกไหมเนี่ย ไม่น่ามีละ ก็เดี๋ยวเราจะล้างเลย อืม
ไอ้อย่างว่าได้ไปแผ่นนึงหลุดออกมาจริงๆอ่ะ
มีไหม เหรอ
ไม่เคยคิดเอ๊ะเหมือนกันหลุดออกมาอย่างนั้น
จริงเหรอเดี๋ยวแป๊บนะ
อืม
มีเศษเล็กเศษน้อยอยู่ข้างในไหม เหมือนจะมีเศษเล็กเศษน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา จะค่อยๆคีบออกมา ช้าๆ ไหนวะ อ่ะ หายไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นเหมือนมีเศษเล็กเศษน้อย ก็เดี๋ยวจะค่อยๆคีบใหม่นะ ใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะใช่นะครับ เป็นเศษๆ แต่เดี๋ยวขอมุมที่จะคีบให้ได้ก่อน หามุมคีบได้ก็ไม่มีปัญหา ใช่ไหม ใช่มุมคีบไหมเนี่ย อ๋อ ออกมานิดเดียวเอง มีอีกอันหนึ่งไหมเอ่ย ก็ ขอบคุณที่ ส่งแรงใจแล้วก็ช่วยเมมกันมาให้กำลังใจนะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณที่โอนตังมาห้าบาทสิบบาท ก็ธนาคาร UOB อะครับ เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์สี่ห้าสี่ โอเค โอ้ ตายละ เจ็บไหม ทนเอาหน่อยนะ ออกละ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้โล่งหูละ เมื่อกี้ก็คิดว่านิดเดียว นี่ไง ที่มันติดขอบแก้วหัว อุ้ยตาย <laughs> ก็ตอนนี้ หล่นเกือบเข้าปากลูกค้า
มันจะให้กินเลย
ไม่ใช่ มัน มันพอดี มันพอดี ก็ตอนนี้ก็แค่ล้างหูแล้วจะเอาเศษนิดๆหน่อยๆออกมานะครับ แล้วก็จะไม่ปั่นหูนาน เดี๋ยวเราไปปั่นหูข้างนู้นเล่นดีกว่านะ
เออมันมันอยู่แต่ข้างในก็ดูแผ่นใหญ่ใช่ไหม
มันก็น่า มันก็แผ่นก็เท่าที่เอาออกมาแหละ มันจะดูแผ่นใหญ่ได้ไงอะ แต่ว่าเสียงมันดูดัง เพราะว่ามันใกล้แก้วหู ตอนมันดึงอะมันจะเจ็บไปตรงขอบแก้วหูหน่อย แต่วานนี้หมอสันก็มาตัดผมแล้ว แล้วก็เอาเรือใบไปให้หมอสันเล่นน่ะ
อ๋อใครนะ
หมอสันไง
เออทำไม
หมอสันมาตัดผมแต่วานนี้
เออ
แล้วแต่วานเนี่ย เปิ้ลก็พอมาหันว่าเปิ้ลเนี่ยเล่นเรือใบอยู่
อืม
หมอสันก็เลยขอเรือใบน้อยอะไปลำหนึ่งไปลอยเล่นอยู่ในอ่างปลาคาร์ฟแกไง
อืม
<laughs> เอาเป็นเรือ เรือใบไปลอยอ่างปลาคาร์ฟ
ออกออกมามาถามเนี่ยมันไม่ตัดบ้านเลย
มันขี้ค้านไปหน้าไหนกับรถมันจอดยาก มันมานี่มันวิ่งฉิวแล้วก็พาลูกบ่าวมันอะกับอีทองแท้อะ อีทองแท้ยิ่งโตยิ่งหล่ออะ
อ่ะ
เออ มันสูงสูงอะ
อืม
แล้วมันเรียนหนังสือเก่งด้วยเนาะ
อืม ก็เชื่อว่าหัวดีอ่ะ
อืม เอ้า แล้วทำไมอีม่วยหัวไม่ดี
อ่ะ
กลายเป็นอีมั่วอีโง่อยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ย มันก็ผสมกันกับผัวไปกัน
อ๋อ เกี่ยวไหมว่า อีมั่วมันคนสุดท้องเชื้อมันเลยอ่อนก็เลยไม่เก่งเลย
เรื่องไม่เกี่ยวอะไรกันไม่รู้ อันนี้ แม่แม่มันกับพ่อมันหัวดีเลย
อืมใช่ใช่ก็สามคนแรกอะดีดีฉลาดกันหมดอะไอ้ม่วยไม่ฉลาดอยู่คนเดียวเอ้า
อืม
สามคนแรกก็เรียนจบมชกันหมดอะไอ้ม่วยไม่ได้เรียนจบมชมันต้องเข้า
ว่าเรียนไหน
โรงไอ้มหาลัยพายัพเหรอ
อืม
ชื่อก็บอกอยู่แล้วพายัพใครเข้ามหาลัยนี้นะชื่อบอกชัดเลยอะพายัพ เงินทรัพย์สินหายเพียบอะแพงแพง ป่ะป่ะ ไปข้างนู้นกันดีกว่านะท่านผู้ชมป่ะป่ะ <laughs> ไปข้างนี้กันใช่ใช่ปีนี้ห้าสิบเจ็ดแล้วแล้วหงีล่ะ
โอ้ไม่ต้องถามเลย
หงีไม่ต้องถามก็หงียังถามไงได้พอไงถามแล้วบอกหงีบอกไม่ให้ถาม หงีเท่าไหร่แปดสิบ
เออคืออ่ะ
ไม่รู้ ก็หงีบอกว่าก๋วยเตี๋ยงยังแปดสิบหงีก็ใกล้แปดสิบหงีเท่าไหร่เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่โอ้โห ยังสาวอยู่ได้อยู่ได้อีกร้อยปี อ่ะไหนอ่ะ เอ้าทำไมข้างนี้เป็นอย่างเงี้ย ข้างนี้ไม่มี ที่แบบจะ แซะเลยอ่ะ
ทำไม
ก็หงีเล่นแคะข้างนอกหลุดออกไปหมดแล้วแล้วเหลือแต่ข้างในที่จะให้ไงแซะ
เออก็
แล้วมันแซะอย่างเงี้ยมันจะแซะยากข้างในมัน
ก็มาคัดได้ปะ
มันจะเจ็บอะสิ ทนเอาหน่อยนะ มันอือหือ ทำไงดีวะเนี่ย เสี่ยงหมุนไปเลยเดี๋ยวผมจะเสี่ยงหมุนเลยเลยนะครับ เจ็บนิดนึงนะหงีทนเอาหน่อย เอาหมุนไม่ได้อีกแล้วเว้ย มันพับอ่ะ ขอเสี่ยงหมุนอีกรอบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ขนาดไม่ได้เอาอะไรแค่นะ
อืมไม่ได้แคะแล้วมันจะเป็นไปได้ไง เดี๋ยวผมดัดไอ้ที่ซ่อมให้มันตรงๆก่อน เสียบซ่อมได้แล้วอ๋อติดแล้วติด เจ็บนิดนึงนะอยู่เฉยนะ
เอ้ย เอ้ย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 
มันดึงออกขอบแก้วหูแล้วดึงออกหมดแล้ว
เอ้ย เอ้ ย
อ่ะ หนีดูเลยเนี่ยที่มันเจ็บอ่ะ
ไหน
เห็นไหมตรงข้างนอกเนี่ย
โอ้
มันดึงออกจากขอบแก้วหูมา
ยาวขนาดนั้น
ใช่ใช่ ก็ เป็นอะไรที่ใหญ่มากแล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้อ่ะ ก็โยกไปโยกมาก็จะนานมากเดี๋ยวจะเหมือนข้างนู้นเดี๋ยว เราจะให้ผู้ชมทางบ้านดูนะครับว่าเวลาคลี่ออกมาเนี่ยว่ามันเหนียวขนาดไหน อ่ะดูนะ
มันจะออกได้ไงฮะ
ใช่ใช่ใช่ ก็จะคลี่ให้ดูเนี่ย โอ้ยอุ๊ย นี่ไง คลี่แล้วก็จะเหมือนถุงกาแฟอย่างเงี้ย คลี่ออกมานี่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  แต่ตอนนี้เราจะทำให้มันขาดนะ อึเนี่ยอาขาดละ
เนี่ยว่าสารไปขาดทำไม
เอ้าก็ขาดแล้วก็จะได้ให้คนทางบ้านดูเนี่ยว่าแผ่นเขาใหญ่ขนาดไหน อ้าชาวบ้านเห็นแล้วว่าแผ่นใหญ่ขนาดไหน
เห็นว่าชาวบ้าน
นี่ไง งี้เห็นยังล่ะ
บางบางเลย
มันก็ใหญ่อะที่มันเจ็บนี่ก็เพราะว่ามันดึงไปตรงขอบแก้วหู ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้เรายังไม่ลากันนะเดี๋ยวเราล้างหูแล้วเราจะปั่น ไอ้สำลีเล่นนานๆหน่อยสำหรับคนที่ชอบดูสำลีปั่นเล่นนะเพราะว่าเดี๋ยวเรา เราจะเอาแบบใกล้แบตหมดแต่จริงๆแบตมันก็ใกล้หมดแล้วล่ะเพราะว่า
เอ๊ะในมือถือมันไปขี้หูเยอะเยอะ มันก็ไม่ได้รอเอาอะไรใส่หรือเปล่า
จะไปรู้ได้ไงในนั้นเขาก็มันมีขี้หูเยอะเขาก็เตรียมถ่ายมันก็ดูเยอะ ไม่รู้ว่าเขาตัดต่อหรือเปล่าไงบางคลิปเขาก็ตัดต่อที่เห็นอยู่อยู่อะนะบางคลิปมันดูตัดต่อบางคลิปก็ไม่ได้ตัดต่อมันดูง่ายอะ ต้องคนดูเป็นก็จะรู้ว่าเขาตัดต่อไม่ตัดต่อ เย
ที่ขอบเอาอ่ยากเอาขี้ดินออกมา
ใช่ไหม ว่าแต่หงีกินข้าวยัง
แล้ว
กินข้าวนี่ว่าอะไรนะซิดผ่อนหมาง เออเสร็จแล้วอ่ะ ก็มีคนถามซิดมาใกล้กินกับอะไร เสร็จแล้ว ตะวานสองวันก่อนมีคนจีนคนหนึ่งมาตัดผมอาแปะอาแปะถามว่าเป็นลูกหลานคนจีนแล้วพูดอะไรได้บ้าง
อืม
ผมก็เลยบอกมันว่าโอ๊ยซิดกับโอ๊ยซอย หิวข้าวก็ง่วงนอน
อืม
สองอย่างเนี่ยพูดได้ปุ๊บเนี่ยสบายไปทั้งชาติ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ก็เราไงพูดได้สบายไปทั้งชาติ
คนจีนคนจีนเขาอยู่ไหน
ไม่รู้เขามาตัดผมคนเฒ่า
ไม่ ไม่ถามเขาอยู่ไหน
ก็ว่าไอ้ที่มันขายวัสดุก่อสร้างแล้วอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงดอยสะเกนเนี่ย มันมันมันเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะที่ลูกชายมันหล่อๆชื่ออาร์ตี้แล้วเรียนโรงเรียนสามัคคีแต่เป็นรุ่นพี่ของไอ้เจนนะ แล้วมันก็ได้กับรุ่นน้องของไอ้โรงเรียนสามัคคีเหมือนกันแล้วพ่อแม่ของผู้หญิงเป็น ไอ้พ่อค้าใหญ่อยู่ฝั่งแม่สายอะ รวยแต่รวยมา ได้กันนี่ รูปหล่อๆหน้าตาเขาเหมือนดาราหนังเกาหลีเลยอ่ะ
ลูกชายไปจ้ะ
เออแล้วเมื่อก่อนเขาเป็น
เต้าเต้าโฮเสงป่ะ
ไม่ใช่ที่เมื่อก่อนเขาทำไอ้มูลนิธิที่มันเก็บศพฟรีอ่ะ
อืม
ไม่ใช่มูลนิธิหน้าอีสามัคคีนะ
อืม
ไอ้ที่มันเป็นเหมือนรถเก็บศพอ่ะแล้วก็ล้างป่าช้า เขาว่าทำแบบนั้นน่ะ รู้สึกว่าเขาบอกว่าที่ในชีวิตเขาล้างป่าช้ามาสองรอบนี่สองรอบสามรอบมั้ง รอบแรกมันสามสิบสี่สิบปีล้างไปรอบหนึ่งรอบที่สองมันสิบกว่าปีแต่ว่าไม่รู้ ศพมันก็เยอะแยะมากเลยส่วนใหญ่ศพมันมาจาก โรงพยาบาลไทยใช่ไหมที่หาญาติไม่เจอเขาก็เอามาฝังฝัง ทำไมเขาไม่เผาไปเลยเอามาฝังเพื่ออะไรก็ไม่รู้
อืม
ฝังแล้วก็มาลื้อแล้วก็มาล้างป่าช้า อ่าเป็นไงสบายไหม เพลินเลยใช่ไหมสำลีปั่นอย่างเงี้ย ก็เพลินมากเลยนะครับท่านผู้ชม คนปั่นก็เพลินคนให้ปั่นก็เพลิน เราต่างคนต่างเพลินครับ
แต่เอาเลยแคะก็ยังไปแคะไว้ไปให้ แบงมันแคะ
หมายถึงจะเคาะคนเดียวเหรอ
มันก็มาคันไง
เอ้าคันก็ต้องขูดขูดไปเหอะอย่างดีก็เจ็บหูระบม <laughs> หูอักเสบ <laughs> บางทีถึงจุดหนึ่งก็ต้องทำครับท่านผู้ชมเราอดไม่ได้เราก็ต้องลุย โอ้ยนี่ตายละ ถ้าอยู่ๆผมเป็นไข้เลือดออกในสันนิษฐานได้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมไปเล่นเรือใบอ่ะไอ้ตรงจุดนั้นอ่ะมันเป็น มันเป็นไอ้อะไรอ่ะ ไอ้ผมจะบอกไงเดียมันเป็นคลองที่อยู่ในหมู่บ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำกรน้ำกรแล้วก็ ตรงนั้นน่ะผมก็รอลมมันพัดเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงเลยแล้วลมมันไม่ค่อยมาไงเพราะว่าตามทฤษฎีอ่ะพอเราตั้งเรือใบอ่ะให้มันวิ่งเป็นวงกลมใช่ไหม เลี้ยวขวาก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้พอลมมันพัดต่อเนื่องมาทางเดียวอ่ะมันก็จะวิ่งเป็นวงกลมแล้วใบมันก็จะสะบัดไปสะบัดมาตามแรงลมไงแล้วผลปรากฏว่าลมอ่ะ มันเดี๋ยวมันก็พัดไปเดี๋ยวก็พัดกลับพัดไปพัดกลับมันไม่ได้พัดเป็นทางเดียวอ่ะ แล้วผมก็รอถ่ายคลิปอยู่นั่นน่ะ จนบดีอ่ะ อาเจ๊เมืองทองนี่เข้ามาเราก็เลยมากันเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะให้ดูเรือใบผมนะ การผู้ชมก็ลองดูแล้วกันสวยน่ารัก ผมทำมาโอ้ยทำมาประมาณสิบกว่าแบบอะแต่ว่าเพิ่งถ่ายคลิปเอามาแบบดูเล่นๆกันอยู่สองแบบ ป่ะป่ะป่ะเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการโดเนทโดยตรงแล้วก็สนับสนุนช่อง ขอเพื่อนๆและแฟนคลับทั้งหลายก็ โอนเงินมาที่ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ ครับ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท สามบาทได้หมดเลยครับ ไปละ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะเอาเรือใบให้ดูนะ ไปปะจบละงี้โอเคนะ เย่ตั้งแต่เช้าเนี่ยลมเพิ่งจะแรงเนี่ยอ่ะไป เดินหน้าเต็มตัว เออ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ เนี่ยแหละครับ ตั้งแต่เช้ารอลมแบบเนี้ย มันจะได้วิ่ง ทวน ขึ้นมา อ่าน่ะร้านตัดผม ใครมาแล้ววะ ไปดีกว่า ตอนนี้เรือตรงมาแล้วเห็นไหมลมพัดเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเต็มลำ แล้วใบก็จะพลิกนะครับ ถ้าลมพัดต่อเนื่องอ่ะเลี้ยวซ้ายเต็มลำแล้วใบพลิก เลี้ยวซ้ายครบรอบ ครบรอบ ใบพลิก พลิกสิ เอ้าไม่พลิก โอ้ใบมันต้องพลิกนะ อีกนิดนึง ใบจะพลิกแล้วเลี้ยวซ้ายเต็มเลย ถ้าเลี้ยวซ้ายครบรอบได้อะใบมันจะพลิกนะครับ เอ้าดัน ทวนน้ำไม่ไหวอะ ลมไม่พัดต่อเนื่องอะอีบ้า อ่ะพัดมาอีกด้านแทนเวน แบตก็จะหมดละ ลูกค้ามาตัดผมและเรือเล่นไม่ได้ละ